สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถขุดล้อยางนะครับไซส์มินิเล็กขนาด หก ตันครับ รุ่น XE หกสิบ WB นะครับ ตัวนี้มีเข้ามา สอง คันนะครับ จากท่าเรือเลย ก็อุปกรณ์พร้อมเลยครับเนี่ย ติดลาย piping มาให้เรียบร้อย ตามเก็บงานวิ่งได้สบายบนท้องถนนทั่วไปนะครับ ก็มีใบมีดหลังมามาเวลาขุดเนี่ยให้ทรงตัวดี เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยันม่านะครับสี่สูบมาดูภายในห้องเก๋งกันนะครับ ดูภายในห้องเก๋งก็กว้างขวางนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมาจากเรือก็อาจจะเลอะนิดหน่อย แต่ว่าเราก็ทำการเก็บงานก่อนส่งมอบลูกค้าอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็รอติดฟิล์มกระจกหน้าเนี่ยก็สามารถสไลด์เปิดได้นะครับ ตอนนี้ก็ติดอุปกรณ์ลาย piping ทุกอย่างมาครบเลยนะครับ มีสต็อกมาสองคัน ก็มาเป็นร้อยคันเลยครับล็อตล็อตนี้ก็ทยอยสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับผม Panumas ครับ XCMG by China Machine ครับ